วันนี้พี่จิ๋มจะพาเพื่อนๆนะคะ มาดูวิธีการทำ Tiger cake นะคะ ก็ตามไปดูเลยค่ะ วันนี้พี่จิ๋มก็มี special นะคะ พอดีน้องเขาจะทำเค้กให้พี่จิ๋มทานนะคะ ไปถามน้องเขาดูว่าเขาชื่ออะไร What is your name?
Vida.
Vida. Vida, today what you want to cooking?
Tiger cake.
Tiger cake. So we go. Let's have a look. Are you want to show me how to do? ตอนนี้เขาก็เอาพิมพ์นะคะใส่เนยนะคะ พิมพ์ใส่เนยแล้วก็เอาขนมปัง นี่นะคะ ขนมปังเกล็ดขนมปังเล็กๆนะคะ ใส่ตรงตัวพิมพ์นะคะ คลึงให้รอบๆค่ะ อย่างนี้เลยค่ะ So what you do with the next one? Butter?
Yes.
For how many gram?
200.
200 gram. Okay. A little bit more.
Yes.
นี่มีการตวงเรียบร้อยนะคะ 149 a little bit more. Wow, look good. Look fat here. <laughs> Little bit more. โอเค ตอนนี้เราได้ 200 กรัมแล้วนะคะ เป็นที่เรียบร้อยค่ะ เลยเป็นนี้ 200 กรัมพอดีเลยค่ะ เดี๋ยวมาดูขั้นตอนต่อไปค่ะ เมื่อเราได้เนย 200 กรัมเรียบร้อยแล้วเอามาใส่ไมโครเวฟค่ะ For how long?
1 minute.
For 1 minute นะ 1 นาทีนะคะ เพื่อให้เนยได้ละลายนะคะ ตั้งไว้ 1 นาทีค่ะ แป๊บเดียวไม่นาน เราก็ได้เนยที่ตั้งไว้ 1 นาทีละลายเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ มาดูขั้นตอนต่อไปค่ะ เราก็เอาเนยนะคะที่เราละลายในไมโครเวฟ เอามาใส่ในกระมังนะคะ ขั้นตอนต่อไปเราก็เอาน้ำตาลนะคะ ใส่ประมาณ 1 ช้อนตวงแล้วนะคะ 2 ช้อนตวงค่ะ 3 ช้อนตวงค่ะ แล้วก็ตีให้เข้ากันค่ะ นี่รูปหล่อของเรา ขั้นตอนต่อไปก็ใช้ไข่นะคะ ประมาณ 3 ฟองค่ะ เมื่อได้ไข่แล้วนะคะ เราเอาไข่เข้ามาตีกับแป้ง กับ butter นะคะ แล้วก็น้ำตาลนะ เมื่อตะกี้ไม่ใช่แป้ง ยังไม่ได้ใส่แป้งไปทีนะคะ 3 ฟองนะคะ ตีให้เข้ากันค่ะ เมื่อตีเข้ากันเรียบร้อยนะคะ ใช้แป้งสาลี่ค่ะ ใส่เข้าไปค่ะ 2 3 3 ช้อนตวงนะคะ ขั้นตอนต่อไปก็ใช้ผงฟูนะคะ 1 ช้อนค่ะ ตามด้วยนมนะคะ ถ้วยตามถ้วยตวงนะคะ แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ วีด้าเขาเป็นคนที่ชอบทำขนมมากๆเลยค่ะ How old are you, Vida? How old are you?
11.
11 year. อ่าฮะ เมื่อผสมได้เป็นที่เรียบร้อยนะคะ เขาก็เอา ถ้วยมาตวงอีกอันนึงนะคะ มาดูกัน เอามาแบ่งกันนะคะ คงจะเอามาแบ่งกัน มาดูน้องเขาทำ มาแบ่ง แล้วก็ ใส่ช็อกโกแลต ใส่ช็อกโกแลตเข้าไป 2 ช้อน แล้วอีกถ้วยหนึ่งนะคะ ก็ใส่ วานิลา เนาะ วานิลา ผงวานิลาค่ะ แล้วก็ ผสมนะคะ คลุกเคล้าให้เข้า ด้วยกันค่ะ จากนั้นก็เอาแป้งพิมพ์นะคะ ที่เราเอาเนยใส่แล้วก็เอาเกล็ดขนมปังนะคะ แล้วก็เท แป้ง ที่ไม่ได้ใส่ช็อกโกแลตลงไปก่อนนะคะ แล้วก็ เอาแป้งที่ใส่ช็อกโกแลตลงไป เอาไปไว้ข้างบนนะคะ แล้วก็เขี่ยให้ลง ทีนี้ก็ เขี่ยนะคะ หลังจากนั้นก็เอาแป้ง ที่เหลือนะคะ เทเข้าไปเป็นชั้นที่3ค่ะ แล้วก็ไก่เกลี่ยนะคะ แบบนี้เลยค่ะ หลังจากนั้นเราก็ ใส่เข้าไปใน เครื่องอบเลยนะคะ ตั้ง ไว้175นะคะ How long? About
1 hour.
1 hour. อบไว้อย่างนี้ประมาณ1ชั่วโมงนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าจะออกมาเป็นยังไงนะคะ เมื่อเราเอามาวางแล้วให้มันเย็น นะคะ เราก็ เอามาวางเลยค่ะ แบบนี้นะคะ So beautiful. ตอนนี้เราก็ได้เค้กที่สวยงามมากๆนะคะ So you want to cut? โอเค ตอนนี้เราก็ได้เค้ก What name of this cake?
Tiger cake.
Tiger cake นะคะ หอมมากๆเลยค่ะ ไว้ทานเป็นที่เรียบร้อยนะคะ ขอบคุณมากๆที่รับชมค่ะ แล้วเจอกันคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย